อีกหนึ่งคู่คุณผู้ชมครับแชมป์เก่านะฮะบุรีรัมย์นะครับต้องบุกไปเจอทางด้านของอุบลที่น่าสนใจก็คือถ้าชนะเป็นที่หนึ่งต่อแล้วบุรีรัมย์มีกองหน้าชื่อดิโอโก้ดิโอโก้กองหน้าบราซิลยิงไปแล้วเก้าสิบเก้าประตูขออีกแค่เม็ดเดียวครับขออีกเม็ดเดียวจะเป็นนักเตะบุรีรัมย์คนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ยิงครบร้อยตุงครับ บุรีรัมย์ครับนี่แหละครับมาในชุดเข้มเนี่ยนะฮะและแค่สามนาทีครับทีมเยือนบุรีรัมย์นำก่อนครับดิโอโก้นะครับกองหน้าบราซิเลียนวัยสามสิบครับเป็นประตูที่หนึ่งร้อยนะครับ โอ้โหแล้วก็เป็นนักเตะบุรีรัมย์คนแรก ที่ทำได้อยู่มาแค่สี่ปีเท่านั้นครับแต่ทางด้านของอุบลนะครับ สามารถตีเสมอได้นะครับจากกองหน้าฟิลิปปินส์ครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ สนุกครับเก้านาทีต่อมาต้นนฤบดินทร์ครับต้นแหกเข้าไปจนถึงสุดเส้นตบแล้วก็จบจังหวะนี้ สองหนึ่ง ครับดิโอโก้อีกแล้วครับเป็นลูกที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ สุดยอดจริงๆครับหยุดไม่อยู่ฮะ ไทยส่งบราซิลจัดครับ เข้าครึ่งหลังนะครับคุณผู้ชมครับ อุบลเล่นในบ้านก็ก็ถือว่าสู้นะฮะคุณผู้ชม จากจังหวะนี้ครับดูยากมากนะฮะ แต่กรรมการ คิดว่าบอลมันข้ามเส้นไปแล้วนะครับนี่นี่แหละคุณผู้ชมครับ ขนาดดูภาพช้านี่ยังดูยากนะครับว่าบอลมันข้ามเส้นไปทั้งลูกหรือไม่ตามกฎฟุตบอลมันต้องข้ามทั้งลูกนะครับ เนี่ยนะฮะต้องเห็นใจกรรมการครับดูภาพช้านี่ยังไม่ชัวร์แต่กรรมการบอก สองสอง ไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับเดียโก้ครับ เดียโก้เป็นวันของเขาเขียนบทมาให้เขาครับ ซัดประตูที่สามนะครับ เหมาเลยฮะเป็นแฮตทริกนะครับบุรีรัมย์บุกชนะสามประตูต่อสองนะครับแล้วก็เดียโก้เองก็เป็นดาวซันโวสูงสุดในไทยลีกด้วยนะครับ มาดูตารางกันเลยคุณผู้ชมครับก็บุรีรัมย์นำนะอันดับหนึ่งแล้วก็สองจะได้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับต้องรอดูนะฮะแย่งกันหนึ่งกับสองให้ดูอันดับสามครับประจวบและอันดับสี่สุโขทัยอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่แต่ปีนี้เร้าใจเหลือเกินครับ